สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับผม โอ้เอาอีกแล้วครับ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว รถเกี่ยวข้าวครับ เกษตรพัฒนาติดโลมอีกนะครับ โอ้โห หนัก หนักเลยครับแบบนี้ ติดในท่าเสมอเสมอครับ ติดท่าเสมอเสมอเลย เดินดูรอบๆก่อน โอ้ ท่านั่งครับท่านั่ง ท่านั่งคุกเข่า โอ้โห ติด1 วันแล้วครับ ติด1 วันแล้ว ติดปุ๊บโทรหารถวินเลย นะครับ ทีมงานช่างอุ้ยนี่ออกงานอีกแล้วครับ 0878749987 ครับ วันนี้ที่บ้านอาพืชครับตำบลคำผงอำเภอโนนนารายจังหวัดสุรินทร์ เป็นรถของ ท่านนายกอุเทนครับ ปากติดดินเลยไม่รู้ยกสุดหรือยัง ฝั่งโน้นครับรถวิน ช่างป๊อปกำลังขุดคันนาอยู่ วันนี้นำทีมนะครับรถวินมีช่างอุ้ยนะครับ ช่างอุ้ยช่างหมิงช่างบอยช่างป๊อป แล้วก็ช่างดอนครับ5ขุนพลรถวิน ออกปฏิบัติการในวันนี้ เอารถมาทิ้งไว้หน้างานตั้งแต่เมื่อคืนครับ เอารถมาทิ้งไว้หน้างานตั้งแต่เมื่อคืน หลังจากที่ ดึงคันหนึ่งนะครับดึงเจ้าไทยเจริญการช่างขึ้น แล้วก็ ขึ้นเทรลเลอร์นะครับรถวินขึ้นเทรลเลอร์มานี่เลย เจ้าไทยเจริญการช่างนี่อยู่ บ้านปาเดิดนะครับ แล้วก็ช่างอุ้ยก็ได้พาผมไปดู ไอ้หนุ่มไวไฟ ของเสียโต้งนะครับที่อำเภอสนมต่อ ฝั่งนู้นก็ บอก ไม่ต้องรีบครับ คันนี้ขึ้นเสร็จปั๊บเดี๋ยวก็ไปดึงอีกคันนู้น ภารกิจวันนี้ครับ2 คันหลักๆ เกี่ยวจนจะเสร็จแล้วครับ เกี่ยวจนจะเสร็จแล้ว ตรงนี้เหลือข้าวอยู่นิดนึง นะครับ ข้าวนี่เหลืออยู่นิดนึง มีรอยวิ่งรอบอยู่สองรอบ จมลักษณะที่แบบว่า น่าจะถอยหรือเปล่า นะครับ ดูจากลักษณะแล้วเสียบมานี่ครับ เสียบมาเนี่ยก็ถอยไปนู่นหรือเปล่า ถอยไปจะเสียบมาใหม่ เผื่อมันโลมนะครับ อาจจะรู้ว่ามันโลม อ่ะอันนี้ตามความวิเคราะห์ของผมนะครับส่วนความจริงเป็นยังไงก็ตามนั้นครับ จังหวะถอยเสียบถอยเสียบนี่ แล้วก็ลงเลยครับ อยู่ท่านี้เลย อยู่ในท่านั่งคุบเข่า รถเกี่ยวข้าวเกษตรพัฒนา รุ่นปลดหนี้ครับ รุ่นปลดหนี้ แต่ถ้าติดบ่อยๆนี่ไม่ดีครับ ติดบ่อยๆนี่อาจจะเป็นหนี้ก็ได้ เพราะฉะนั้นต้อง หลุมนี้หลุมเดียวครับจะติดบ่อย เมื่อวานนี้ช่างต๋องครับมือขวามา วันนี้ช่างต๋องสงสัยยังไม่ฟื้นครับ ช่างบอยเข้าเวรแทนครับผม มือซ้ายมาวันนี้ ห้าขุนพลรถวิน เอาซ้ำนั่นบ่ ไปพุ่นเลยติบัดนี้ ช่างอุ้ยครับดูสถานการณ์ นี้เป็นไงช่างอุ้ย
มีไม้น้ำ ไม้
ครับ
สถานการณ์นี้เป็นยังไงบ้าง
มาหอดกอดึงพวดกันเลยครับ
ก็ดึงพวดเลยติห่วยมันถึงง่ายไปแบบว่านี่ ท่านนายกอุเทนมาโอ้คือง่ายแท้สร้างอุ้ยวะ
ดึงพวดดึงหินต้ม
เดี๋ยว
ครับดึงพวดกันนะ
รถว่าได้ดึงแม่นบ่
<laughs> พูดลายพุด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 ป๊อก
ทำการขุดแล้วครับอันดับแรกก็ต้องขุดด้านหน้าครับ ขุดเพื่อเกี่ยวโซ่เกี่ยวสลิงก่อน ขั้นตอนต่อไปก็จะ ไม้ครับ ขาดไม่ได้เลยของทีมงาน รถวินช่างอุ้ยเนี่ยก็คือ ไม้ครับผม
โอ้ไม่ใกล้จะตา มันจะไล่ไปมันยากกับของอีก
อยู่ลักษณะเอียงเล็กน้อยนะครับเอียงซ้ายเล็กน้อย
หันบอกบ่เห็นแพ็ค
ข้างซ้ายนี่ลงเยอะกว่าข้างขวา ร่องรอยทีมงานเขาขุดเห็นใบแท็กอยู่ ไม่เรียกรถอื่นครับไม่เรียกทีมงานไม่เรียกรถแบคโฮ เพราะว่ารู้ว่า ความเสี่ยงถ้าเข้ามามันจะเสี่ยงเยอะกว่าเนาะ
แมคโครปลาแกก็มีครับ
ท่านนายกอุเทนเนี่ยเขามีแมคโครมีครบทุกอย่างเลย แต่ว่า เลือกทางจบครับ ไม่เสียเวลาด้วย เลือกทีมงานช่างอุ้ย จากอำเภอรัตนบุรีครับ ให้มาทำการแสดงอยู่ที่นี่ครับ บ้านอาพืช ตำบลคำผงอำเภอโนนนารายจังหวัดสุรินทร์นะครับ ช่างป๊อปนี่ก็ช่วงนี้
ขุดเป็นขุดครับ
ตูดรีบหมดแล้วครับ ตูดรีบหมดแล้วไม่มีเวลานอน
ตอนนี้ประมาณ 20% ชาร์จแบตไม่เต็มสักที
<laughs> อ่ะ สู้ๆครับทีมงานรถวินวันนี้ เครื่องยนต์ปลอดภัยครับไม่มีน้ำในนา นี่ข้างซ้ายนะครับ ค่อนข้างที่จะ หนักกว่าฝั่งขวาเล็กน้อยเท่านั้นเองครับ ก็ยังถือว่าอยู่ในท่าเสมอๆอยู่แต่ว่าดินนี้น่ากลัวครับ เป็นดินเลน ดินสมองดินทรายกะทิ ช่างหมิงลองขย่มดูดิช่างหมิง ขย่มพื้นดินดูดิ
บอกมันคือมัน
โอ้นี่
เนียนเลยเนี่ย
ในช่วงนี้ครับก็ให้กำลังใจทีมงานครับในการขุด5ขุนพลนะครับ ของ ทีมงานรถวินนะครับก็ฝากเอาไว้อีกนิดนึง สำหรับท่านใดที่หาเบอร์โทรรถวินยังไม่ได้ มีมาบ่อยๆนะครับผมก็พยายามพูดอยู่ทุกคลิป จดเอาไว้ครับจดเอาไว้ไม่เสียหาย 0878749987 ครับผม หรือว่าจะไปติดต่อที่สำนักงานรถวินครับ ตั้งอยู่ที่ บ้านยางซุมครับตำบลไผ่อำเภอ รัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์อยู่ติดโรงน้ำแข็งกิมสุไนครับหาง่าย ไปนี้ก็จะเจอ ช่างหล่อๆของพวกเราครับ
รอไม่ได้อาบน้ำ
รอบริการอยู่
สำคัญรถแห่ที่เด็ดบึงบั้งไฟ
ช่างหมิงนี่ก็
ไม่เต็มนะครับ หมดพลังงานแล้วครับ
หมดตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว ล่อกันตี 2ตี 3ครับ กลับไปบ้านไปตลาดอีกซื้อเนื้อวัวอีก สว่างพอดีได้นอนชั่วโมงเดียวช่างหมิงกับช่างป๊อป เอาเจ้า คอนโทรลไปด้วย เจ้าคอนโทรลหมาของช่างอุ้ยครับ เอาไปทำไมนะช่างหมิง
เอาเป็นเพื่อนครับ เอาเพื่อนไปแล้วเพื่อนหมาหมาเลยหมาเป็นเพื่อน
<laughs>
เอาเพื่อนไปแล้วเพื่อนหมาหมา เอาหมาเป็นเพื่อน
สรุปแล้วไปกับช่างป๊อปนี่
ไปกับหมาดีกว่า
ไปกับช่างป๊อปไปกับเจ้าคอนโทรล ช่างป๊อปนี่หลับ
ครับ
เหลือแต่เจ้าคอนโทรลเป็นเพื่อน
เอาหมาเป็นเพื่อน
โน่นเดินเข้ามาแล้วครับรถวิน ดูลักษณะน่าจะ ถอยหลังเข้ามาครับถอยหลังเสียบเลย ก็ค่อนข้างที่จะใช้เวลาครับเนื่องจากว่าดินอัดเยอะนี่ดูเลยครับ ในช่วงที่ทีมงานขุดเนี่ย ก็ใช้เวลานะผมก็จะข้ามไป เดี๋ยวเราก็รอติดตามชมในคลิปต่อไปนะครับ ว่าปฏิบัติการครั้งนี้ จะจบลง ช้านะครับเกมยาวหนังชีวิตหรือว่าจบสั้นหรือจบยาวนั่นเองครับ ถอยมาแล้วรถวิน เจ้าขวัญใจสบายชาวนาครับผม ตัวหางค้ำยันนี่กระบอกยังใช้การไม่ได้ครับ เปลี่ยนแล้วแต่ว่าเป็นเหมือนเดิมครับ ตรวจเช็คกระบอกแล้ว อะไรมันแตกนะช่างหมิง ซีน ทั้งคู่เลยบอก ข้างซ้ายตัวเดียว ซีลกระบอกทะลุนะครับซีลกระบอกข้างซ้ายทะลุ ก็เลยยกขึ้นลง ไม่ไหวนะครับ เวลาวางฐานนี่ก็ต้องเอาโซ่คล้องเอาไว้ด้วย ไม่งั้นมันไม่กดนะมันเหินขึ้น เดี๋ยวรถวินหน้าลอย แล้วแรงดึงก็จะน้อย เดี๋ยวพี่ก็จะติด สตาร์ทเครื่อง ยกหน้าครับ สุดแล้วป่ะพี่ สุดแล้ว โอ้สุดแล้วครับ มันจมหนักครับ ก็คิดดูสิครับใบแท็กทั้งใบเนี่ยความสูงเนี่ยเป็นเมตรเนี่ย หายไปอยู่ใต้ดิน แล้วก็จากระดับดินลงไปอีกประมาณสัก 10-20 เซนได้ หน้าที่ว่ายกสูงๆนี่ก็ กดพื้นเลยครับ ถอยเข้ามาตั้งลำแล้ว ในคลิปนี้ก็ยังไม่มีอะไรครับทีมงานก็จะขุดกัน เดี๋ยวกลับมาชมกันต่อในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ